ใส่ใจได้แค่มอง
ใช้เซรั่ม
ใส่มองได้ทั้งปลา
ห้าจุด
ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย
ก็ ลูบให้ทั่วใบหน้าค่ะ
และขี่รถไถนา และน้องขอสัญญา
ลูบให้ทั่วนะคะลูบขึ้นค่ะ
ว่าจะมีเพียงแต่อายนะ
ตาม
ถ้าอายยังฮักกัน
เซรั่มรกม้าค่ะ
ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้อายมีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงอายคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้อายนั้นหันมาแนมกัน หลงฮักหลงฮักคนบ่มีใจ
ลูบขึ้นนะคะ
เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า
ค่ะเริ่มแห้งแล้วค่ะ เซรั่มนี้จะแห้งไวนะคะ เห็นไหมคะตามร่อง
หลงฮัก
นะคะ เราก็จะตามด้วย ออราน่านะคะ ห้าจุดค่ะ นะคะ ลูบคอเลยค่ะ นะคะลูบคอขึ้น นะคะ ตัวนี้จะช่วยอุ้มน้ำใต้ผิวนะคะ เราลูบให้ทั่วนะคะ นะคะลูบขึ้นค่ะ อันนี้อุ้มน้ำใต้ผิวแล้วจะทำให้หน้าเราเงาวาวนะคะ แล้วหน้าก็จะเต่งตึงนะคะแต่งหน้าง่ายนะคะ ในวัยหกสิบริ้วรอยเนี่ยค่ะบอกได้เลยว่า จะตื้นขึ้นเลยนะคะ นะคะลูบเบาๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะซึมอย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนตัวรกม้าซึมไวนะคะ นะคะ คอเคอเนี่ยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะหน้าจะเงา ใสนะคะที่สำคัญจะไปอุ้มน้ำใต้ผิวนะคะ ทำให้หน้าเราอิ่มตัวอิ่มน้ำนะคะแล้วก็เวลาแต่งหน้าก็จะแต่งง่ายนะคะ ทาแป้งนะคะแล้วก็แต่งได้เลยนะคะเพราะว่าหน้าเรามันเหมือนกับว่า มี คอลลาเจนอุ้มน้ำใต้ผิว หน้าอิ่มเอิบนะคะ วัยหกสิบเนี่ยค่ะ ริ้วรอยจะไม่ค่อยมีนะคะลูบ กดไว้ เห็นไหมคะ กดเบาๆด้วยค่ะเริ่มจะแห้งแล้วค่ะ เห็นไหมคะพอแห้งปุ๊บมันจะเต่งตึงเลย